ถุงลมนิรภัยแตก แล้วเสร็จ บี เอ็ม ก็ไม่ได้ไปไหนนะก็จอดกะพริบไฟอยู่นะแถมลงมาก็มีการแบบ อ่ากันนิดหน่อยไปดูคลิปเอาอันทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะวันนี้ครูดาววิเคราะห์ในฐานะของ คนขายประกัน และในฐานะของเราวิเคราะห์ในเชิงของประกันภัย ไม่ใช่ทนายไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่คนที่จะไปแบบว่าชี้ถูกผิดอะไรใดๆทั้งนั้นแต่วิเคราะห์ในเชิงประกันนะ ทุกคนมาฟังทีนี้คุณลุงเมื่อเกิดเหตุชนเข้ากับ barrier อย่างจังจากการปาดหน้า เหตุเกิดแบบนี้ค่ะทำให้คุณลุงได้รับบาดเจ็บ ใช้ได้เลยนะคะคุณป้าก็ได้รับบาดเจ็บที่นั่งไปด้วยนะคะถุงลมนิรภัยตูมแตกกันเลยทีเดียวชนอย่างหนักเพราะ การแตะเบรกคุณลุงไม่ได้แตะเลยนะคะเพราะอะไรก็ไม่รู้อะขับมาทางตรงแบบนี้แล้ว BMW ปาดหน้าทีนี้เรามาถามเรามาวิเคราะห์ไปทีละเคสคุณลุงพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนคุณลุงเจ็บหนัก คุณป้าที่นั่งมาด้วยก็เจ็บทีนี้ก่อนอื่นต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนค่ะ step แรกที่เราจะต้องดำเนินการทีนี้เรามาดูค่ะจังหวะแรกเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณครูดาบอกตลอดนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดอุบัติเหตุทางรถเกิดขึ้นนะคะยังไม่ทันหรอกใครมาชี้ถูกชี้ผิดตอนนั้นยังไม่ได้ทันชี้สิ่งแรกที่ต้องใช้ก่อนนั่นก็คือใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาล ของที่เรามีก่อนนั่นคือพรบ step แรกมาดูค่ะวิเคราะห์กันไปทีละคนนะคุณลุงผู้ซึ่งได้รับบาดเจ็บแน่นอน step แรกค่ะคุณลุงคุณลุงสามารถใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลพรบคันของคุณลุงได้เรื่องเบื้องต้นนะถ้าคนขับอะเบื้องต้นเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ชี้ออกมาว่าใครเป็นฝ่ายถูกใครเป็นฝ่ายผิดในกรณีคนขับคุณลุงเป็นคนขับใช้สิทธิ์พรบของรถคันกระบะของคุณลุงที่ขับไปเนี่ยได้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นคือ สามหมื่น ส่วนคุณป้าคุณป้าซึ่งนั่งไปด้วยไปเป็นผู้โดยสารไม่มีส่วนถูกส่วนผิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะได้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลจากพรบรถคันของคุณลุงเนี่ยใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์นั้นก่อนได้เลยเพราะว่าบาดเจ็บสูงสุดไม่เกิน แปดหมื่น นี่คือสิทธิ์เบื้องต้น ถ้าเกินล่ะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนะคะ ครูดาไม่รู้ว่าคุณลุงทำประกันประเภทไหนประเภทหนึ่ง สองบวกหรือสามบวก พอเราไม่รู้เราวิเคราะห์เช่นถ้าเกิดว่าคุณลุงใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลจากพรบซึ่งมันมีวงเงินแค่ สามหมื่น ในกรณีเบื้องต้นที่ตอนนี้ยังไม่ชี้นะว่าใครถูกใครผิดเพราะฉะนั้นคนขับจะได้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นจากพรบรถคันของตัวเองไม่เกิน สามหมื่น ทีนี้ถ้าค่ารักษาพยาบาลของคุณลุงเกินล่ะในระหว่างที่ตำรวจยังไม่ชี้ คุณลุงสามารถไปใช้ช่องนี้ค่ะช่องรยศูนย์สองอุบัติเหตุคนในรถของประกันภาคสมัครใจที่คุณลุงทำไว้เห็นไหมประกันภาคสมัครใจมาช่วยแหละทีนี้ประกันภาคสมัครใจของเรานะฮุดาหยิบมา มันจะมีช่องที่สามคุณเห็นไหมช่องหนึ่งช่องสองและช่องที่สามช่องที่สามเราเรียกว่าอุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือเป็นช่องเอกสารแนบท้ายนี่แหละอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะคะเขาจะระบุไว้เลยต้องคุณลุงต้องไปดูในหน้าตารางกรมธรรม์น่ะของคุณลุงเองอะว่ามีวงเงินอยู่ที่เท่าไหร่ ค่ารักษาพยาบาลคนในรถหรือที่เราเรียกกันว่ารยศูนย์สอง ถ้าคุณลุงทำไว้เท่าไหร่ คุณลุงสามารถใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลจากประกันของคุณลุงในช่องนี้ ได้เท่านั้น โอเคนะคะ นั่นในส่วนของคุณลุงนะ ตอนนี้ยังไม่ไม่รู้นะ ใครผิดใครถูกยังไม่ชี้ออกมานะ ทีนี้คุณป้า คุณป้าจะสามารถใช้สิทธิ์ เพราะคุณป้าก็บาดเจ็บเหมือนกัน ค่ารักษาพยาบาล จากพรบรถกระบะคันนั้นแหละนะคะ แปดหมื่น ถ้าค่ารักษาพยาบาลมันรันยาวไปเกินกว่านั้น ก็มาใช้ช่องนี้ได้เหมือนกัน อุบัติเหตุคนในรถจากประกันที่คุณลุงทำนั่นแหละ ช่องนี้แหละครูดาถึงบอกว่าสำคัญเวลาคุณซื้อประกัน เดี๋ยวมันจะโยงไปยังการชำแหละผ่าแผนตารางกรมธรรม์ประกันภัย ถ้าคุณลุงไม่มีประกันล่ะ พรบก็ไม่มีทำไงดีอ่ะอ่ะ ทีนี้ถ้าลุงไม่มีประกัน ลุง ถ้ามีพรบนะ ลุงใช้สิทธิ์พรบก่อน เบื้องต้นได้แค่สามหมื่นนะคะ ถ้าเกินจากนั้นล่ะ ถ้าเกินจากนั้นก็ไปใช้สิทธิ์สามสิบบาทได้ รักษาพยาบาลตัวเองไปก่อน ในกรณีไม่มีประกันภาคสมัครใจนะ ส่วนคุณป้าก็ใช้สิทธิ์พรบนะคะ วงเงิน แปดหมื่น เพราะคุณป้าคือผู้โดยสาร คุณป้าไม่มีส่วนประมาทด้วยใดๆทั้งสิ้น อยู่ในนี้ก่อน แปดหมื่น เกิน แปดหมื่น ล่ะ แล้วรถคันนี้ไม่มีประกันล่ะ ใช้สิทธิ์อะไรก็ สามสิบบาทไปก่อน หรือคุณลุงคุณป้ามีสิทธิ์อะไรก็ใช้ได้หลังจากนั้น วิเคราะห์ไปทีละเคส ถ้าเกิดคุณลุงมีประกันชั้นสาม นี่ค่ะ ประกันชั้นสาม อันนี้คุณดาสมมุตินะ ว่าเป็นประกันชั้นสาม ชั้นสามของคุณดาช่องที่สาม อุบัติเหตุส่วนบุคคล อย่างน้อยๆ ยังมีหนึ่งแสน ยังมีหนึ่งแสน นี่ถ้าทำประกันชั้นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะ เกิดเหตุขึ้นมา อุบัติเหตุขึ้นมา ไม่รู้แหละใครถูกใครผิดยังไม่รู้ตอนนี้ ใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลจากประกันของตัวเองได้เลยในวงเงินนั้น ของคุณดาประกันชั้นสาม ประกันชั้นสามจะมีค่ารักษาพยาบาลคนในรถ หนึ่งแสนต่อหัว ต่อหัวนะคะ นี่คือยกตัวอย่างนะ ไปทีละอย่างนะ ทีนี้เคสของคุณลุงจบแล้วนะ คุณลุงกับคุณป้านะ รักษาตัวไปก่อนตอนนี้ ทีนี้มาดูเคสของ BMW บ้าง เคสของ บี เอ็ม